คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคุณเนี่ย ผูกพันกับเพื่อนผู้ต้องหาทางการเมืองในขณะนี้อย่างน้อยก็อีก12อีก10กว่าคนในคุกตอนนี้อย่างมาก เพราะการที่คุณมีโอกาสได้รับประกันตัวออกมาแต่คุณไม่ยอมออก จนกว่าที่เหลือโดยเฉพาะกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ยจะได้รับการความเข้าใจที่ดีกว่านี้ว่าเขาไม่ใช่ผู้ร้ายเขาไม่ใช่คนก่อความรุนแรง
ผมเห็นว่าพวกคุณเก่งและกล้าหาญมากๆนะครับ แต่ว่าผมอยากเห็นคุณและเพื่อนๆที่อยู่ในคุก ตอนนี้ทุกคนนะครับมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็ได้ออกมาต่อสู้ร่วมกันข้างนอกอีก
แบมและตะวันเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะแต่สิ่งที่อยากจะพูดถ้าทำได้นะคะกับคุณก็คืออยากให้คุณรักษาชีวิตเอาไว้ค่ะ
ขอให้พวกคุณทั้งสองคน รักษาสุขภาพ และพวกเรา จะอยู่รอดูวันที่สังคมไทยเปลี่ยนแปลงร่วมกันครับ
ผม และผู้คนอีกจำนวนมากมีความเป็นห่วง ในชีวิตของคุณทั้งสองคน
ขอเป็นกำลังใจและก็อย่ายอมแพ้นะครับอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับ จนกว่าการต่อสู้นั้นนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับ
อยากจะฝากถึงคุณแบมและคุณตะวันนะคะว่ามีความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพของคุณทั้งสองคนเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะเคารพการตัดสินใจนะคะที่เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของคุณทั้งคู่
ผมเชื่อครับว่าพวกเขา กำลังถูกหลอกหลอน เช่นในประวัติศาสตร์อำนาจนิยมที่ยังมีปีศาจในกาลเวลารอคอยพวกเขาเหล่านั้น ตราบใดที่ยังไม่ยอมรับ ความจริงของสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง ผมจึงอยากส่งความห่วงใย และแรงปรารถนาที่ไม่อยากให้ใครต้องเสียสละแม้กระทั่งชีวิต เพื่อเปลี่ยนแปลงการเมืองในประเทศนี้
เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือใครก็ตามนะที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยนะคะอยากให้ทั้งแบมและตะวันเนี่ยคือมีความหวังนะคะแล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนั้น
เป็นห่วงแบมแล้วก็ตะวัน แล้วก็พวกนักโทษทางการเมืองทั้งหลายคือ เราเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของแบมแล้วก็ตะวันรู้สึกว่ามันเป็นแบบไม่ได้เวอร์วังอะไรเลยอ่ะมันเป็นเรื่องแบบพื้นฐานธรรมดามากๆในสังคมประชาธิปไตยอ่ะ
ข้อเรียกร้องของคุณแบมและของคุณ ตะวันเนี่ยก็เป็นข้อเรียกร้องที่ เป็นข้อเรียกร้องที่มีความชอบธรรมอย่างยิ่งนะครับ
มีเยาวชนอีกจำนวนมากนะคะที่ก็อยากออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็อยากให้เราก็เลยคิดว่าอยากให้คุณแบมและคุณตะวันเนี่ยพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายนะคะแล้วก็ออกมาเพื่อที่จะมาช่วย ดูแลเยาวชนคนอื่นๆนะคะชี้นำทางนะคะคือเป็นตัวอย่างของความกล้าหาญเพื่อที่จะสร้างจำนวนคนเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่มากขึ้นในอนาคตค่ะ
เรียกร้องต่อรัฐบาลและศาลนะครับว่าต้องปล่อยตัวนะครับนักโทษการเมืองนะฮะทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับรวมถึงยกเลิกเงื่อนไขในการประกันตัวต่างๆที่ มีผลกระทบนะฮะต่อการดำเนินชีวิตนะฮะ
ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนข้อเรียกร้องของน้องๆนะคะโดยเฉพาะสิทธิในการประกันตัวของนักโทษการเมืองทุกคนที่จะได้มาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกศาลแล้วก็ต่อสู้ ในกระบวนการยุติธรรมนะคะ
ทั้งสองคนได้รับรู้ว่าเราก็ห่วงใยแล้วก็อยากให้พวกเขาฟื้นคืนสุขภาพเพื่อมีชีวิตต่อไปได้ค่ะ
ผมขอให้น้องทั้งสองนะฮะจงรักษาชีวิตนะเพื่อการต่อสู้ที่ยาวนานจนกว่าความอธรรมจะหมดบนหน้าแผ่นดินนี้
ขอให้การต่อสู้ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ผมเห็นด้วยกับข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อของ น้องทั้งสองคนนะครับ
Whatever we hunger for, we're not seagulls to drop things, smash on the rocks, hurtling beak down. Think instead the oysterman's gouging eyes, torqued wrist, hand sliding the knife into and away from the valve hinge, astuteness honed through generations to extract the meat. Cut out, it can slip through your fingers, kicked in the sand, forget it. Only every so often will diver rise up from stalking grounds, lifting this creature into daylight, and everyone standing around shrinks, or think they want some. We've fumbled at this before, trammeled in fury, in hunger. Begin there, yes, only fury knowing its ground has staying power. Then go dead calm, remembering what this operation calls for. Eye, hand, mind. Don't listen to chatter, ignore all yells of haphazard instruction. And when you taste it, don't get too elated. There'll be grit to swallow or spit to the side. ขอให้สู้ต่อไปนะคะ